สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรังสีมันรุ่งเรือง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้จะมาท่องบทอาขยาน ความดีความชั่ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าว ดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงา เป็นแม่นมัน ปลูกอย่างไร ได้ผล อย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หวานลง จงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลง คงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัว คุมตัวได้ ปลูกความดี ผลดี มีทั่วไป ความชั่วใส อย่าปลูกเป็นถูกเอ่ย